สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Toyota mighty X นะครับ mighty X คันนี้ปี 40 นะ นี่นะครับ มันเป็นโป่งหน้าหลังตาติดนี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับ นี่นะครับ โอ้รถสวยรถเพิ่งมาขายให้เมื่อเช้านี่มาขายหน้าเต็นท์นะครับรถมาวิ่งมาขายหน้าเต็นท์เลย นี่นะครับพาเพื่อนๆมาดูรอบคันก่อนนะครับรถสวย สวยจริงคันนี้รถสวยจริง เนี่ย mighty X เครื่อง 2005 นะครับ เป็นโป่งหน้าหลังนะครับตาเต็ม นี่นะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษี 67 นะฮะ นี่เนาะ นี่เลย นี่สวยสวยสวยนะครับ สวยเป็น mighty X นะคัดทรงคัดซีสวยยางยังใหม่เลยนะครับ นี่เนาะ นี่ครับยางใหม่ๆเลยนี่เนาะ ยางใหม่สี่เส้นนะครับคัดซีสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพนางฟ้าเลยรถคันนี้สภาพนางฟ้าเลย นี่นะครับเดี๋ยวมาพาเพื่อน รอบคัน นี่นะครับ เดี๋ยวพา เดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในเป็นเบาะหนังนะเขาหุ้มมาแล้วกระจกมือหมุนนะครับ กระจกมือหมุนเบาะหนังมีขาดบ้างนิดหน่อย ตามการใช้งานตามสภาพราคารถมันนี่นะครับ ลายมงลายไม้ยังอยู่เนาะ นี่ด้านหลัง ทีซีลงซีดีใช้ได้หมดนะครับรถสวยเนาะ รถสวยรถสวยถือว่ารถสวยนะครับนี่ผมแพนให้ดู ไม่มีตรงมีแตกลายงานะครับ ช่องแอร์ครบ สมบูรณ์แบบรถใช้ ถือว่า โอ้ยถือว่าแกใช้รถ ทนุถนอมอะเอางี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมเปิด ปั๊บ โอเค ซอกเซิกเดิมหมดนะครับรถไม่เคยชนมาเลยนะครับนี่นะครับขานงคานหน้าเดิมหมดครับ นี่นะครับนี่เลยขับทางไกลได้สบายมากนะครับเครื่องแห้งนะครับ ไม่มียงมีเยิ้มนะครับนี่เนาะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ทตึ้งเดียวเลยนะครับเครื่องเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู ปึ๊บ นี่ตึ้งตึ้งเลย นี่นะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีไอนะครับเครื่องไม่มีไอ สตาร์ทตั้งเดียวติดเลยนะครับเครื่อง 2L นะเครื่อง 2005 นะครับ นี่ ถือว่าโอเคแอร์เย็นนะครับเดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ดูเปิดแอร์ เปิดแอร์นะ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เย็น ภาษารถแอร์เย็นเพลงเพราะครับ <laughs> เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มถือว่าโอเคเลยแหละนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนี่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วนะครับ เครื่องใช้หน้าเดิมคานเดิมนะครับรถสภาพเนี้ยปีเนี้ยปีต่ำๆถือว่าหายากสภาพนี้นะครับ หาที่ต่ำนะครับ แอร์เย็นนี่นะครับ พวกสติ๊กเกอร์พวกนี้ยังเหลือเลยครับ เนี่ยครับยังเหลือเลยจากโรงงานนะครับเหลือเหลือ รถสภาพดีสภาพดีจริงๆเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวฝาโปร่งลงก่อนนะครับ ดอกยางยังเต็มนะครับ ลงละ เดี๋ยวผม ให้ดูรอบคัน นี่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  ยางน่าจะปี2003 2023นี่ครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ขอบ15นี่นะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยคัสซีสวยนะครับนี่ด้านล่างด้านลงด้านล่างไม่มีผุนะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้แหละ ได้ไม้หาบตัวหนึ่ง ยางปี 2020 นี่นะครับยางปี 2020 รถสวยรถสวย สวยจริงนี่แหละ ครบถ้วนครบกระบวนท่าแล้วนะครับ ตัดสินใจก็โทรมาเลย ขายราคา 59,000 บาท 59,000 บาทเพื่อนๆขาย 59,000 บาท ถูกจริงๆ 59,000 ราคานี้จัดส่งถึงบันไดบ้านได้เลยนะครับ จะส่งทั่วไทยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเรื่องการโกงไม่มีแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับบ้านใหม่รถมือสอง ค้าขายซื่อตรงอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ Mighty X นะฮะโป่งหน้าหลังนะครับปี 40 เนาะ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามได้ครับ 0875810863 เนาะเป้นะครับยินดีให้บริการ ราคา 59,000 บาทเท่านั้นนะครับผม